ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rider Krub ช่องที่พาทุกท่านไปสัมผัสโลกของยานยนต์ ทหารและเทคโนโลยีสุดล้ำไม่ว่าจะเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์เรือรบหรือแม้กระทั่งเครื่องบินขับไล่ หากคุณคือคนหนึ่งที่ชื่นชอบความแรง ความเร็วและพลังของเทคโนโลยีสมัยใหม่ช่องนี้คือบ้านของคุณและในวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกถึงหนึ่งในเครื่องบินรบที่เป็นที่รู้จักและใช้งานกันมากที่สุดในโลก กับ F สิบหก Fighting Falcon อากาศยานขับไล่พหุบทบาทที่สร้างประวัติศาสตร์มายาวนานกว่า สี่สิบ ปี เครื่องบิน F สิบหก Fighting Falcon หรือที่หลายคนเรียกติดปากว่า Falcon เป็นเครื่องบินขับไล่ที่พัฒนาโดยบริษัท General Dynamics จากสหรัฐอเมริกา และต่อมาโครงการนี้ได้ถูกซื้อกิจการต่อโดยบริษัท Lockheed Martin F สิบหก มีบทบาทสำคัญในกองทัพอากาศของหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยที่มีการใช้งาน F สิบหก มายาวนานหลายทศวรรษ F สิบหก เป็นเครื่องบินขับไล่พหุบทบาทที่มีความคล่องตัวสูง ความเร็วเหนือเสียงและสามารถติดตั้งอาวุธหลากหลายชนิด ทำให้สามารถใช้งานได้ทั้งในภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน ป้องกันภัยทางอากาศ หรือแม้กระทั่งลาดตระเวนสำรวจโดยเครื่องบินรุ่นนี้ได้เข้าสู่สายการผลิตตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และมียอดการผลิตมากกว่า สี่พันหกร้อย ลำทั่วโลก สิ่งที่ทำให้ F สิบหก มีชื่อเสียงในระดับโลกคือการออกแบบที่ล้ำสมัยในยุคนั้น เช่นการใช้โครงสร้างตัวเครื่องที่เบาและแข็งแรง มีคันบังคับแบบ side stick ที่วางอยู่ด้านข้างตัวนักบินเพื่อการควบคุมที่ง่ายและรวดเร็ว และยังเป็นเครื่องบินรุ่นแรกที่นำระบบ Fly-by-Wire มาใช้เต็มรูปแบบ ซึ่งช่วยให้สามารถควบคุมเครื่องได้อย่างแม่นยำแม้ในความเร็วสูง ประเทศไทยได้จัดหา F สิบหก เข้าประจำการตั้งแต่ปีพศศาลา สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยเป็นรุ่น F สิบหก เอ บี ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นแรกแรกที่ได้รับการพัฒนาและต่อมาได้มีการจัดหารุ่นที่ทันสมัยมากขึ้นอย่าง F สิบหก เอ ดี เอฟ และ F สิบหก เอ็ม แอล ยู Midlife Upgrade ที่ผ่านการปรับปรุงและอัปเกรดระบบต่างๆให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นปัจจุบัน F สิบหก ของไทยประจำการอยู่ในฝูงบิน หนึ่งร้อยสอง และ หนึ่งร้อยสาม กองบิน หนึ่ง จังหวัดนครราชสีมา และฝูงบิน สี่ร้อยสาม กองบิน สี่ จังหวัดตาก มาพูดถึงสมรรถนะของ F สิบหก กันบ้างเครื่องบินลำนี้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึงแมคสองหรือประมาณ สองพันสี่ร้อยสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงพิสัยการบินโดยไม่เติมเชื้อเพลิงกลางอากาศอยู่ที่ประมาณ สี่พันสองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรขึ้นอยู่กับน้ำหนักบรรทุกและภารกิจด้วยพลังของเครื่องยนต์ Pratt and Whitney F หนึ่งร้อย หรือ General Electric F หนึ่งร้อยสิบ ที่ให้แรงขับดันสูงสุดมากกว่า สองหมื่นเก้าพัน ปอนด์ทำให้ F สิบหก มีอัตราเร่งที่น่าประทับใจและสามารถทะยานขึ้นในระยะทางสั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านอาวุธ F สิบหก สามารถติดตั้งอาวุธได้ถึง เก้า จุดบรรทุกรวมถึงปืนกล เอ็ม หกสิบเอ็ด วูลกันขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร และสามารถติดตั้งอาวุธนำวิถีทั้งอากาศสู่อากาศ เช่น เอ็ม เก้า Sidewinder เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม หรืออาวุธนำวิถีอากาศสู่พื้นเช่น เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick เจ ดี เอ เอ็ม และระเบิดอัจฉริยะอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้ F สิบหก ยังสามารถติดตั้งระบบชี้เป้าแบบ แอล เอ เอ็น ที ไอ อาร์ เอ็น และ Sniper Pod สำหรับโจมตีในเวลากลางคืนหรือในสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย อีกหนึ่งจุดเด่นของ F สิบหก คือความสามารถในการปฏิบัติการทั้งกลางวันและกลางคืน ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายและรองรับการเชื่อมต่อกับระบบสื่อสารทางทหารของ NATO ซึ่งช่วยให้สามารถทำงานร่วมกับประเทศพันธมิตรได้อย่างไร้รอยต่อ ในแง่ขององค์การบำรุงรักษา F สิบหก ได้รับการออกแบบให้สามารถซ่อมบำรุงได้ง่าย มีอุปกรณ์และอะไหล่ที่หาได้ทั่วโลก ทำให้หลายประเทศยังคงเลือกใช้งาน F สิบหก แม้เวลาจะผ่านไปกว่า สี่สิบ ปีแล้วก็ตาม นอกจากนี้ยังมีการอัปเกรดระบบอิเล็กทรอนิกส์ การรบและเรดาร์ให้ทันสมัยอยู่ตลอดเช่นการอัปเกรดเรดาร์เป็นแบบ เอ อี เอส เอ Active Electronically Scan Array ที่มีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายได้แม่นยำและครอบคลุมระยะไกลมากยิ่งขึ้น พูดถึงเรื่องราคากันบ้าง F สิบหก มีราคาขึ้นอยู่กับรุ่นและการปรับแต่งต่างๆ โดยราคาต่อเครื่องของรุ่นพื้นฐานจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทไทยต่อเครื่องสำหรับรุ่นที่ทันสมัยอย่าง เอฟ สิบหก วี ที่มาพร้อมเรดาร์ เอ อี เอส เอ และระบบ เอวิโอนิกล่าสุดราคาจะขยับขึ้นไปถึงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐหรือราว สองพันห้าร้อย ล้านบาทไทยต่อเครื่องเลยทีเดียว ขึ้นอยู่กับอาวุธระบบติดตั้งและจำนวนเครื่องที่จัดหาพร้อมกัน ในกรณีของประเทศไทยมีรายงานว่าได้จัดซื้อ F สิบหก ล็อตใหม่ในรูปแบบการอัปเกรดหรือ Refurbish จากสหรัฐอเมริกาในราคาที่ลดลงประมาณครึ่งหนึ่งของเครื่องใหม่ โดยมีการปรับแต่งให้ใกล้เคียงกับมาตรฐาน เอฟ สิบหก วี เพื่อให้ทันสมัยและใช้งานได้ต่อไปอีกหลายปี ซึ่งถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในเชิงยุทธศาสตร์และการป้องกันประเทศ แม้จะมีเครื่องบินรุ่นใหม่อย่าง เอฟ สามสิบห้า ที่เริ่มเข้าประจำการในหลายประเทศแล้วแต่ F สิบหก ก็ยังไม่หมดบทบาทเพราะยังคงมีการพัฒนาและผลิตต่อเนื่องในหลายประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่ต้องการเครื่องบินขับไล่ที่มีสมรรถนะดีและราคาจับต้องได้ F สิบหก จึงยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง และถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์การบิน อีกสิ่งที่น่าสนใจคือการที่ F สิบหก กลายเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีการใช้ฝึกนักบินของหลายประเทศ เพราะการควบคุมที่คล่องตัวและตอบสนองเร็วทำให้นักบินสามารถฝึกฝนทักษะการรบในอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถนำไปปรับใช้กับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ได้ง่ายขึ้น สำหรับประเทศไทยเอง F สิบหก ยังคงมีบทบาทสำคัญในการปกป้องน่านฟ้า และร่วมภารกิจต่างๆทั้งในระดับภูมิภาคและระหว่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมรบร่วมกับประเทศพันธมิตร หรือการลาดตระเวนชายแดนในสถานการณ์ที่จำเป็น ในอนาคตแม้ไทยอาจพิจารณาจัดหาเครื่องบินรุ่นใหม่เพิ่มเติม แต่เชื่อแน่ว่า F สิบหก จะยังคงมีบทบาทในกองทัพอากาศไทยต่อไปอีกหลายปี โดยเฉพาะรุ่นที่ได้รับการอัปเกรดให้ทันสมัย ซึ่งสามารถรองรับภารกิจได้อย่างครอบคลุมและตอบสนองต่อภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ สุดท้ายนี้หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Rider Krub เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเกี่ยวกับยานยนต์สุดล้ำ อาวุธยุทโธปกรณ์เทคโนโลยีทางการทหารและอีกมากมายที่จะตามมาในอนาคตหากมีคำถามหรือข้อเสนอแนะอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ